นั่น สมณะเดินอยู่คนเดียว ชะตาเจ้าถึงฆาตซะแล้ว แปลกจริงๆสมณะอยู่ข้างหน้าเราเดินไปเรื่อยๆนี่เราวิ่งตามมาตั้งไกลจนจะหมดแรงแล้วแต่ทำไมไม่ทันสักที โอ้ โอ้ สมณะหยุดก่อน หยุดก่อนสมณะ
เราหยุดแล้ว แต่ท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด
ท่านเป็นบรรพชิต ควรพูดแต่คำสัตย์ ในเมื่อท่านยังก้าวเท้าเดินอยู่ เหตุใดจึงบอกว่าหยุดแล้ว แต่ข้านั้นหยุดยืนอยู่นี่และทำไมยังบอกว่าไม่หยุด
อหิงสกะ เราหยุดแล้ว คือหยุดฆ่า หยุดเบียดเบียน หยุดแสวงหาในทางที่ผิด หยุดดำเนินไปในทางทุจริตทุกประการ ตัวท่านนั่นละที่ยังไม่หยุด เพราะยังไม่หยุดฆ่า ไม่หยุดเบียดเบียน ไม่หยุดแสวงหาในทางที่ผิด ไม่หยุดดำเนินไปในทางทุจริต ในมือของท่านยังถือดาบอยู่ เหตุใดท่านจึงกล่าวว่าหยุดแล้ว
วาจาที่ท่านกล่าวเป็นอมตะวาจา ที่ไม่เคยมีในที่ใด แม้แต่ที่สำนักอาจารย์ของข้า
อหิงสกะ สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา ดาบที่เธอเคยถืออยู่ มาบัดนี้เธอวางลงแล้ว อกุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึงย่อมทำให้จิตนี้เศร้าหมอง กุศลกรรมเหล่าใดที่มีมา เมื่อหวนระลึกถึง ย่อมทำให้จิตนี้แจ่มใส เบิกบาน เธอจงหมั่นบำเพ็ญกุศล รักษาศีล รักษาใจให้แจ่มใสเบิกบาน อยู่ทุกขณะเถิด